ข้อยี่สิบสองนะครับ การสำรวจงานอดิเรกของนักเรียนสองร้อยคน ปรากฏว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนชอบอ่านหนังสือ หนึ่งร้อยสิบคนชอบดูภาพยนตร์ หนึ่งร้อยสามสิบคนชอบเล่นกีฬา หกสิบคนชอบอ่านหนังสือและดูภาพยนตร์ เจ็ดสิบคนชอบอ่านหนังสือและเล่นเล่นกีฬา ห้าสิบคนชอบดูภาพยนตร์และเล่นกีฬา นักเรียนที่ชอบเล่นกีฬาเพียงอย่างเดียวมีกี่คนนะครับ ข้อนี้ก็ต้องวาดแผนภาพนะครับ เป็นจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็ทั้งหมดที่เขาพูดถึงเนี่ยมีมีถึงอ่านหนังสือ มีเล่นกีฬาแล้วก็มีภาพยนตร์ใช่ไหมครับ พี่ก็จะขอวาดวงกลมทั้งหมดสามวง ให้มันมาซ้อนกันนะครับ เพราะว่ามันมีบางคนเนี่ยก็ชอบอะไรที่มันซ้ำกัน อันนี้เป็นกีฬาแล้วกัน อันนี้อ่านหนังสือ อันนี้ดูภาพยนตร์ แล้วก็เขียนสิ่งที่เรารู้ไปก่อนนะครับ เขาบอกว่ามีทั้งหมดสองร้อยคนใช่ไหม แล้วเขาถามว่าอยากมีคนเล่นกีฬาเพียงอย่างเดียวกี่คน กำหนดให้ กำหนดให้คนที่เล่นทั้งหมดทำทุกอย่างเลยเนี่ยให้เป็น x นะครับ ดังนั้นคนที่จะเล่นทั้งกีฬาแล้วก็ภาพยนตร์เนี่ย ดูภาพยนตร์เนี่ย ก็คือห้าสิบคนใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้าสิบลบ x แล้วก็มาดูต่อครับ เล่นกีฬาและอ่านหนังสือมีทั้งหมดเจ็ดสิบคน ก็แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมีเจ็ดสิบคน แต่ว่าตรงนี้เอาไปแล้ว x ตรงนั้นตรงนี้ก็เหลือเจ็ดสิบลบ x นะครับ แล้วทีนี้ก็เหลือตรงช่องนี้ก็คืออ่านหนังสือกับดูภาพยนตร์นะครับ อ่านหนังสือกับดูภาพยนตร์เนี่ยมีหกสิบคน แต่ตรงกลางเนี่ยเรากำหนดให้เป็น x ไปแล้วนั้นตรงนี้ก็เป็นหกสิบลบ x ทีนี้ก็มาดูต่อครับ เขาบอกว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่ชอบอ่านหนังสือ ตรงนี้ก็แสดงว่าวงวงนี้ทั้งวงเนี่ยรวมแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เขียนเป็นสมการไปก่อนนะครับ ก็คือสมมติให้ตรงนี้เป็น a ก่อนแล้วกัน ก็จะได้ว่าเจ็ดสิบลบ x แล้วก็บวก x แล้วก็บวกหกสิบลบ x แล้วก็บวก a เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ต้องมาหาค่า a นะครับ ก็คือย้ายข้าง x ไปหมดเลย อันนี้ x ก็ตัดกับ x ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบลบ x บวก a เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ a ก็จะเท่ากับ x ลบสิบนะครับ งั้นอันนี้ก็เขียนลงไปว่าเป็น x ลบสิบ ทีนี้อันนี้เป็น b ให้อันนี้เป็น c นะครับ ก็จะมาทำเหมือนเดิมครับ คนเล่นกีฬาทั้งหมด เล่นเนี่ยชอบเล่นกีฬามีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบคนใช่ไหมครับ ก็ b บวกเจ็ดสิบลบ x บวก x บวกห้าสิบลบ x ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ x ตัดกับ x ใช่ไหมครับ จะได้ว่า b บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ จะได้ b เท่ากับ สิบ บวก x นะครับ ก็แทนลงไปได้ b เท่ากับ สิบ บวก x แล้วก็ c ทำเหมือนกันนะครับ c คือดูภาพยนตร์ ดูภาพยนตร์มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ คนใช่ไหมครับ ก็เอาทั้งหมดที่รู้มาก็คือ x บวกกับ หกสิบ ลบ x บวกกับ ห้าสิบ ลบ x แล้วก็บวกกับ c จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ก็ x ก็ตัดกับ x ใช่ไหมครับ เอ้ย x ตัวนี้ก็อัดตัวนี้ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ ลบ x บวกกับ c เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ดังนั้น c ก็จะเท่ากับ x นะครับ ทีนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด สองร้อย คน เราก็จะเอามาบวกกันหมดเลยนะครับ แล้วให้มันจับมันเข้าเข้ากับ สองร้อย แล้วก็ได้ค่า x มา แล้วพอรู้ค่า x แล้วเนี่ย ก็ค่อยมาเอามาบวก สิบ นะครับ เราจะรู้ว่าคนที่เล่นกีฬาอย่างเดียวมีกี่คน ก็ สิบ บวก x บวกกับ เจ็ดสิบ ลบ x บวกกับ x บวกกับ ห้าสิบ ลบ x บวกกับ x ลบ สิบ บวกกับ หกสิบ ลบ x แล้วก็บวก x เท่ากับ สองร้อย นะครับ x อันนี้ก็ตัดกับ x อันนี้ x อันนี้ตัดกับอันนี้ อันนี้ตัดกับอันนี้นะครับ ก็จะเหลือ x ตัวเดียวพอดีเลย ก็ สิบ บวก เจ็ดสิบ บวก ห้าสิบ ลบ สิบ บวก หกสิบ บวก x เท่ากับ สองร้อย นะครับ อันนี้ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ สิบ ก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก x เท่ากับ สองร้อย ก็จะได้มาว่า x เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ทีนี้ เล่นกีฬาอย่างเดียว ก็คือ สิบ บวก x ใช่ไหมครับ ดังนั้น สิบ บวก x เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สามสิบ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย เขาถามว่าคนที่ชอบเล่นกีฬาเพียงอย่างเดียวมีกี่คน ก็ตอบ สามสิบ คนนะครับ